สวัสดีค่ะ Sao Udon in Swiss ค่ะ มื้อนี้สภาพอากาศในสวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะ เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวแดดก็ออกค่ะ มื้อนี้ก็ขายดีอยู่ค่ะ ลูกค้าก็มาประปรายค่ะ เป็นระยะระยะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เด็กน้อยนักเรียนปิดเทอมค่ะ ก็สิขายบ่ค่อยดีปานใดค่ะ มื้อนี้ก็ หันหน้าเหลียวหลังไปเห็นมันฝรั่งม่วงค่ะพี่น้องอยู่ในครัว ก็เลยคิดว่า อืม อยากสิกินของหวานค่ะ มื้อนี้ Sao Udon in Swiss สิลองบวดมันฝรั่งม่วงกินเบิ่งค่ะพี่น้อง มาติดตามกันเด้อค่ะว่า Sao Udon in Swiss เฮ็ดจั่งใด มาค่ะ ค่ะสำหรับแกงบวดมันฝรั่งม่วงมื้อนี้เด้อค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะ ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ Sao Udon in Swiss สิใส่ประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ คันผู้ใดมักหวานกะเติมความหวานได้เด้อค่ะ กะทิสำเร็จรูปหนึ่งลิตรค่ะ แยกหัวกะทิหางกะทิค่ะ ข้าวโพดหวานสวิสหนึ่งฝักค่ะ มันฝรั่งม่วงสามหัวค่ะ สาคูใบเตยสองช้อนแกงค่ะ เราก็มาปอกมันกันค่ะ ม่วงบ่ค่ะ ม่วงงามงามค่ะ สีสวยสวยค่ะพี่น้องสีม่วง วันนี้ตอนแรกบ่ม่วงปอกไปปอกมาก็ม่วงค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมันฝรั่งม่วงแล้วก็สิออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราไปหั่นมันฝรั่งกันค่ะ ชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หั่นข้าวโพดกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวโพดค่ะ ส่วนสาคูใบเตย เราก็ไปล้างน้ำประมาณสองสามน้ำค่ะ แล้วก็แช่น้ำอุ่นไว้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หางกะทิลงไปในหม้อค่ะ Sao Udon in Swiss ก็เพื่อความรวดเร็วเด้อค่ะ ก็สิใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้น้ำตาลละลาย แล้วก็น้ำกะทิเดือด เราก็สิเอามันฝรั่งม่วงลงไปต้มเลยค่ะ ติดตามกันค่ะพี่น้อง ค่ะ กะทิก็เดือดแล้วค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงเด้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่มันม่วงลงไปต้มก่อนเลยค่ะ ต้มไปสักพักก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกค่ะ ระหว่างที่เรากำลังต้มมันฝรั่งม่วงอยู่กะ มากรองสาคูเตรียมไว้ค่ะ หลังจากต้มมันฝรั่งม่วงไปได้ประมาณห้านาทีเด้อค่ะ เราก็ใส่ข้าวโพดกับสาคูลงไปค่ะ มาเบิ่งกันต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มมีสีสันแล้วค่ะ ม่วงเหลืองเขียวค่ะ ก็สิต้มไปสักพักให้สาคูกับข้าวโพดสุกนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อค่ะ ระหว่างนี้ก็คนเป็นระยะเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสาคูมันจะติดกระทะติดก้นหม้อนะคะ รู้สึกว่าเริ่มจะเข้มข้นแล้วค่ะ บ่ใสคือเมื่อกี้แล้วค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะพี่น้อง สังเกตเห็นแล้วบ่ค่ะว่าน้ำกะทิมันจะหวดแล้วค่ะ กะสุกแล้วค่ะ สุดท้ายกะเติมหัวกะทิลงไปค่ะ ค่ะ สำหรับแกงบวดมันฝรั่งม่วงของ Sao Udon in Swiss กะเรียบร้อยแล้วค่ะ สิได้กินของหวานสมใจอยากละค่ะ มากินของหวานนำกันเด้อค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ แกงบวดมันม่วง ค่ะ และนี่ก็สิเป็นหน้าตา แกงบวดมันม่วงของ Sao Udon in Swiss ได้ค่ะ ทำกินง่ายๆค่ะ มีอหย่างในครัวเฮาก็เอามาดัดแปลงเป็นอาหารค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ